สวัสดีครับบ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับผมมื้อนี้บ่าวบอยครับเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันที่ยี่สิบสามครับบ่าวบอยมาเลาะเบิ่งเห็ด อ่าที่นี่ดงอีกมื้อนึงครับดงบ้านหนองเม็กตำบลหนองสร้างใหญ่อำเภอม่วงสามสิบครับผม มื้อนี้สีโศกสีมานบ่ จังไดมาลุ้น มาติดตามเป็นกำลังใจให้ ให้ลูกให้หลานนี้ด้วยครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมสวัสดีครับ
ดอกแรกครับผมพี่น้องครับ ดอกที่สวย ดอกนี้ครับผม งามๆครับพี่น้อง โอ้ดอกนี้มุนครับผม งามๆนะครับ เห็ดผึ้งข้าวครับผม ผึ้งเขาดอกนึงครับ โอ้ดอกกำลังงามครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาดอกงามๆครับ อันนี้เห็ดผึ้งเขากำ เห็ดเขากำติดอ่อนตอนเห็ดเขากำติดอ่อนตอน
เมืองพี่น้องเพิ่นมาบักหลายนะครับบ่าวบอยมาฮอดเมื่อกี้ รถจอดอยู่ข้างนอกเป็นสิบครับผมพี่น้อง ต่างคนต่างหากินไปครับของไผของมันครับผมพี่น้อง เพิ่นสิเป็นของเฮาเพิ่นก็ยังหลงเหลือให้เฮาคือเก่าล่ะครับ
เห็ดก่อแดงหลวงใหญ่ยาไข่ใหญ่ใหญ่ หนึ่งดอกครับพี่น้อง ครับ ดอกนึงครับ หลงเปงแงงนะครับผมพี่น้อง
ครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศหม่องบ่าวบอยหาเห็ดกสิประมาณนี้ครับผม ป่า ป่าหาเห็ดครับนี่ครับ พี่น้องคนเคลียร์อยู่ฟังข้างหน้าพูนครับผม เป็นป่าลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวไปรุ่นไปเบิ้งเห็ดนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ ตามมาครับผม
ป่าพี่น้องดอกนี้ครับ โอ้ย ผมครับดอกสองครับ แดงจึงครึ่งครับ แดงใจวายจึกใจบักหัวหล่อนตาอ่อนซ้อนแท่น้องนางเอ๋ย <laughs> สวยมากๆครับผมปาดขา หูย โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง โอ้ยขาขา ครับขาเป็นหอดพี่ครับชั่ว โอ้ย ตรงนี้พี่น้อง ขายังงามครับ ดอกก็งามครับผม นานเห็นอีกแล้วพี่ครับผมพี่น้องครับ เฮ้ย ดอกใหญ่ๆครับตันๆ โอ้ย เห็ดอันนี้ค่อยๆเก็บก็ได้ครับผมพี่น้องพี่น้องเพิ่นบ่ญาติดอกครับแต่ว่าเห็ดปวกบ่แน่ครับผม <laughs> <laughs> เห็ดปวกบ่แน่ครับแล่นต่ำกันบ่จ้ะครับผม โอ้เห็นอีกแล้วดอกนึงครับ หนึ่งดอกครับหนึ่งดอกสองดอกอปะอโบจะบุย สองดอกพี่น้อง สองดอกสองดอก นะครับผมพี่น้องครับอบบจ้า เก็บเห็ดน้ำกันครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาผู้เดียวเด้อครับผมพี่น้อง มาคนเดียวครับ พี่ดินเพิ่นไปหาหน่อไม้ครับ นี่ครับผม หาเห็ดไปแกงครับ ดอกนี้ครับผมพี่น้องครับ โอ้ย คนเหยียบเปียเป็ด เว้ยเอาบ่ได้จ้อยพี่น้อง เพิ่นเหยียบดอกเพิ่นครับ ก็เลยบ่ได้จ้อยครับผม ดอกนึงครับ <coughs> โอ้ยพี่น้องเจ็บคอ ไข่พึ่งสวงครับผมพี่น้อง พี่น้องครับเพิ่งดอกนั่นครับสองดอกพี่น้อง เพิ่งดอกนึงบักใหญ่ครับปืด เฮ้ย ลมปางงาง ลมปางงาง เป็นไงครับผมพี่น้อง อืม ยังงามเลยครับ เห็ดกอนี่แกงแซ่บแซ่บด้วยครับผมพี่น้อง บาบอยบาวโจแล้วก็พี่ฮอดินนะครับไปแกงกินโอ้ยหวานจ้อยจ้อยครับผมพี่น้อง ครับดอกนี้ครับ โอ้ยเขียวเขียว ได้ของแดงแล้วก็มาได้ของเขียวครับผมพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับผมดอกนึงครับ ครับ โอ้งามครับผมพี่น้องครับ เห็ดหน้าเขียวครับผม แกงแสบด้วยครับผมนี่ เบิ่งกับผมพี่น้อง เคลียร์จนเมื่อยครับยังไม่ได้เห็นอยู่ครับผม เบิ่งครับลักษณะใบไม้ครับใบไม้ลาย นะครับผม นี่พี่น้อง เคลียร์ใบไม้ก็จะได้ เห็ดแต่ละดอกครับผมสุดยอดอีหลีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้อง และแล้วก็เห็นจนได้ครับผมพี่น้อง ตั้งเพอเวอร์อยู่ครับผม นี่ครับดอก เห็ดกอใหญ่ครับ ปื๊ด เห็ดกอแดงหลวงหลวงหลวงครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับผม
ครับพี่น้องดอกนึงครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับหายากได้ครับที่ใต้ใบไม้นี่ครับถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นครับผม เบิ่งบ่บอยที่เปิดให้เบิ่งครับ นี่ครับผม ดอกแดงๆครับ
เปิดให้พี่น้องได้เห็นดอกเห็ดน้ำครับผม ถ้าบ่เปิดพี่น้องก็สิเหลียวบ่เห็นดอกเห็ดนะครับผม ก็บ่เป็นตะเบิงนะครับผมพี่น้อง แค่เห็ดนี่เจ้าปิ้นไปข่อยปิ้นมาอยู่เด้ครับผมพี่น้อง สั่นบ่ได้
ได้อยู่บ่จ้า
ได้บ่หลายครับผมเพิ่งเข้ามาครับ
โอ้คือกันนั่นแหล้วเขาก็ยากเข้ามา
แม่นบ่
ได้เห็นหยังหนอ
เห็ดกอครับ
ครับผมพี่น้องครับ พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดครับเพิ่นเพิ่งเข้ามาว่าซั่นครับ <laughs> ครับเพิ่นมาถามว่าบอยว่าว่าได้บ่ว่าซั่นครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนี้ครับผม
เห็นดอกนึงครับอุ้ย จุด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 ดอกนึงครับดอกนึง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ตึงพึ่งปึงพึ่ง โอ้ย ครับกอแดงใหญ่ครับ ดอกหนึ่งครับดอกหนึ่งครับ นี่ โอ้ยสวยๆครับผมพี่น้อง <coughs> เห็ดขาวหนึ่งดอกครับเขียหลุมเป็นแงงครับผม ดอกนี้แห้งใหญ่ครับผม ปึ๊บ ปาดจวดขาไปเลยครับ นี่ หนึ่งดอกครับ ตุ่มๆครับพี่น้อง ครับดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ เอ้ยแต่ขาหญ้าครับผมพี่น้อง
เหมือนเห็ด เหมือนเห็ดหวานเลยครับผมพี่น้องหน้าแตกผ้าหญ้าเลยครับ
ป้าพี่น้องดอกนี้ครับ ปืด ปาด ปูดแปดปาดปูดแปดปาดกี่ก้อนพี่น้องจะว่าให้ <laughs> อุ้ยดอกใหญ่ๆรอยแมงกินด้วยครับผม ยังงามครับพี่น้อง ครับอีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอกที่สวยเลยครับพี่น้องครับ ครับผม เห็ดหน้าเขียวครับผม ดอกงามๆครับ เห็ดผึ้งข้าวหนึ่งดอกครับ ผึ้งเขาดงครับเห็ดมันออกได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับผมพี่น้อง เพิ่นก็สิเริ่มว่ายไปนำนะครับ อันนี้เห็ดผึ้งแดง โอ้ มุน ใครอยู่ยังแข็งอยู่ครับยังอยู่เครื่องหนึ่งอยู่ครับผม มื้อนี้อาจสิบ่มีเสียงนี่เด้อครับ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็ สิพยายาม บอกให้พี่น้องม่วนไปนำกันครับผม อีกดอกหนึงครับพี่น้อง แทนแทนแทน โอ้ย งามๆครับผมอันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอหย่างน้อนี่ เห็ดอะไรไม่เคยเก็บ ไม่รู้จักชื่อก็ไม่เอาครับผมพี่น้องบ่เคยเก็บครับมันบ่ชัดครับผม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งวึ่งครับ เห็ดผึ้งวึ่งอันนี้ชัดเจนครับเก็บได้ นี่ครับ ดอกนึงครับ นี่กินได้ครับผม ช่วงนี้เห็ดมันออกหลายเด้อครับผมพี่น้อง พี่น้องไปหาเห็ดกะ เบิ่งดีๆเด้อครับผม เห็ดกินได้เห็ดกินบ่ได้ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เห็นในข่าวพี่น้องเพิ่นเก็บไปกะ เสียชีวิตไปแล้วครับสองราย โคม่าอีกสอง โอ้ย หายใจกระบอกพี่น้อง ยังไงครับ เอาที่เฮาชัวร์ๆครับผมพี่น้องครับ ชัวร์ว่าเพิ่นกินได้เฮาจังเอาเด้อครับผม นี่ครับนี่ โอ้มันบ่แม่นเห็ดกิน มันบ่แม่นเห็ดกินได้ครับผมพี่น้อง ตัวนี้กินได้ครับ เสียงพี่น้องเพิ่นห้องเอิ้นกันแตกแซวแซวอยู่ครับผมพี่น้อง นะครับดอกงามๆครับ โอ้ อันนี้เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้องโอ้ยขา นะครับ ดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกเห็ดผึ้งข้าวดงครับ ดอกงามๆแข็งๆครับผม นี่ครับเห็ด อีกชนิดหนึ่งครับที่คล้ายๆเห็ดละโงกครับกินบ่ได้เด้อครับนี่เด้อ พี่น้องครับ นี่หลวงพ่อที่เอามาให้เบิ่งครับนี่ ไข่ก็เห็ดละโงกเลยเด้อครับนี่ ไข่แล้วก็หัวยังกับไข่เห็ดละโงกครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเห็ดละโงกเด้อครับผม มันสีสีขาวครับ กินบ่ได้ครับแบบนี้ครับ อันนี้ขาเพิ่นจิตันครับเห็ดกินบ่ได้ขาเพิ่นจิตัน แต่ว่าเห็ดละโงกนะครับเพิ่นจะเป็น ขาเพิ่นจะเป็นโป่ง ถ้าเป็นดอกซับนี่นะครับขาเพิ่นจะเห็นเห็นเป็นโป่งนะครับ ขาเพิ่นจะโป่งเข้าไป ลองพาเบิ่งนะครับตัวนี้กินบ่ได้ครับกินไปกะร่วมหยาดทันทีครับผมพี่น้อง <laughs> ผึ้งข้าวดอกหนึ่ง ครับอีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆครับนุ่มๆเลยครับ หนึ่งดอกครับ เห็ดกอครับกอย่างครับ เห็ดผึ้งข้าวครับ อุ้ยขา ขาเงาๆหนึ่งดอกครับ โอ้ย ขาหงาไหม <laughs> ตัดออกเลยครับ ดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ยขาเพิ่น แซ่บแซ่บด้วยครับผมพี่น้องแกงเห็ด ผึ้ง น้ำอุตัวครับผม โอ้โอ้อันนี้ใช่ไหมเอ่ย โอ้อันนี้ก็แม่นครับอันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นอยู่ครับ นี่ ยุงอยู่ในดงกะหลายหลาย กัดดากไล่หมดแล้วล่ะครับผมพี่น้อง <laughs> ต่อมีมียุง ต่อมิงมิงอยู่ครับผมพี่น้อง สองดอกสวยๆเลยครับเอ้ย หลอนหมอกกอก นะครับผม ยางไว้ก็เหลียวบ่เห็นเห็ดครับผม ตาบ่เฒ่ามันบ่ดีแล้วครับผมพี่น้องครับ โอ้ยขี้มูกไหล อุ้ยดอกนี้ดอกนี้ ข่าวเป็นว่าพายุสิเข้าอยู่เด้ครับผมพี่น้อง ครับงามๆครับแกงหวานหวานเลยครับนี่ ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม เห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้ง บัถนัดครับดึงขาเพิ่นออกมาก่อนครับ ครับผม ครับดอกนี้ครับเห็ดนาเขียวครับผม เก็บไปเก็บมาเห็ดคือเป็นจังซี่ครับผมพี่น้อง คือน้อยลงน้อยลงเถอะพ่อน้องครับ <laughs> ขิงลงขิงลงครับผม พี่น้องเขามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อครับผมพี่น้องครับ ฝากบ่าวบอย ไว้น้ำพี่น้ำน้องนี่นะครับเบิ่งแย่งลูกหลานนี่นะครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับฝากความหักความแพงน้ำพี่น้ำน้องนี่นะครับผม ดอกใหญ่ๆงามๆ บวกเจาะครับบวกเจาะขานะครับ หนึ่งดอกครับโอ้เห็ดหน้าเขียว ดอกแข็งแข็งปกเลยครับผมเราเอ้ย ยางงามครับผมอันนี้เป็นเอิญเห็ดหน้าเขียวนะครับผมพี่น้องครับ เห็ดหน้าเขียวกินได้ครับผม ดอกนึงครับ เอาไปป่นก็ได้เด้ครับผมพี่น้องนี่ เป็นจิคล้ายๆเห็ด ไข่เขียวนั่นแหละครับผม นี่ ครับปิ่งป่นตำป่นแซ่บๆครับผม โอ้ยดอกนึงครับ งามๆครับผม เดี๋ยวเบิ่งดอกตัวมีดอกนึงครับบ่บอยเห็นแล้วครับ ครับ ดอกงามๆครับดอกนี้ครับ นี่ โอ้งามๆครับผมพี่น้อง ยังขาวๆแข็งๆเลยครับ ดอกนึงครับ โอ้งามๆครับผม ครับ โอ้ยดอกนี้ โอ้ย เถาแล้วครับผม นี่ สองดอกนี้ยังไม่ทันได้เถาครับพี่น้องครับ เสือเป็นยังขาวๆอยู่เลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ เสือขาวๆเขาก็ตัดแต่นี่ออกครับผม โอ้ยดอกนี้ครับผมพี่น้อง หวานจุ่ยๆครับ ครับดอกนึงครับ ราคาเพิ่น นี่ก็งามอยู่ครับผมพี่น้อง ครับ ดอกหนึ่งครับ ขาใหญ่ๆตันๆครับ ครับผม เห็ดเผิงครับ เห็ดเผิงดง ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆดอกงามๆครับ เห็ดโกบ <laughs> เห็ดโกบใส่กันว่าแม่นอัน ไอ้ดอกไม้กินแมลงครับผมพี่น้องเนี่ยครับ คือดอกไม้กิน คือดอกไม้กินแมลงเลยครับผม ครับผมดอกนึงครับ ดอกนึงครับ ครับผม ความหมาย ความหมายที่ว่าบอยนะครับบ่าวบอยโซ่หน้าเห็ดดอกเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับอยากให้พี่น้องจดจำ อ่าสิ่งที่บ่าวบอยเก็บไปเห็ดชนิดเห็ดที่บ่าวบอย อ่าบอกว่ากินได้นะครับนี่ นี่ครับ พี่น้องเห็นพี่น้องเก็บไปกินเลยเด้อครับผม บ่าวบอยอยากให้พี่น้องจดจำลักษณะของเห็ดนะครับบ่าวบอยก็เลย อ่าตัดตัดเราบ่าวบอยก็เลยโชว์ข้างหน้าให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ได้เห็นนำนะครับผม ก็สิเสียเวลาแน่ครับ บางคนเพิ่นก็ถามมาบ่นะเห็ดชนิดใดบอกชื่อนำแน่เห็ดแบบใดกินได้แบบใดกินบ่ได้จังซี่นะครับผม ก็เฮาก็เฮ็ด ไปนำนะครับ หากบ่ถืออกถือใจพี่น้องบางท่านก็กราบขออภัยไว้นำแน่เด้อครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับพี่น้องครับ โอ้ยบ่มีเสียงครับผมพี่น้องเป็นหวัด เห็ดเผิงครับ อันนี้เป็นเห็ดเผิงขมดงครับผมนี่ เห็ดเผิงขมดงที่เป็นลักษณะดอกแบบนี้ครับใต้ดอกก็เป็นแบบนี้ หน้าดอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เห็ดเผิง อ่าเขาเอ้ยเห็ดเผิงเขาดงครับผมพี่น้อง ดอกสวยๆครับ หนึ่งดอกครับ หนึ่งดอกสวยๆครับผม เห็ดหน้าขาวครับเห็ดหน้าขาวเห็ดข้าวแป้งครับ นี่ก็กินได้คือกันครับผมพี่น้องครับ
ครับผมมื้อนี้บ่าวบอยกะพาพี่น้องมายางเลาะจนเมื่อยนำกันแล้วครับผมมื้อนี้กะ สิพาพี่น้องออกเมื่อ ไปแกงเห็ดกินนำกันเด้อครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ
ครับผมนี่ครับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับมากินน้ำบ่าวบอยเด้อบ่าวบอยกินบ่หมดหรอกครับกินผู้เดียวครับผม ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อครับผมขอบคุณความฮักความแพงขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเก็บเห็ดผู้เดียวครับผมพี่หอดินเพิ่นไปหาหน่อไม้ครับ หากพี่น้องชื่นชอบและเป็นกำลังใจให้ลูกหลานก็อย่าลืมกดติดตามไว้นำนี้เด้อครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนเด้อครับผมสวัสดีครับ